กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยัง โฮดพัก <laughs> ห้อยคือห้อยหมาเลยมาชองเบิ่งกัน พักพอดีพี่น้องเพิ่นโฮดนี่
น้ำก็จะมันยังหยอก
ไก่ มาเบิ่งกันนางคำพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังสี ใส่ตุ้มกุ้งเนาะแต่ว่าชุมเฮาใส่นะชุมเฮาเสียน ชุมเฮาสีขัวห้ำแต่ว่าเพิ่นเอาอันเป็นปลาแดกเลยปลาแดกสดเลยพี่น้อง ใส่แต่เทื่อก็ได้อยู่แต่ว่า
ได้แล้ว
โหวิธีใส่ของนางพี่น้องอ่ะแล้วมันสิเออเอาเอาหัวมันงุมลงคือใส่ลายแท้ ใส่พอดีมันหอมไปใส่ลายปะนั่น
ใส่ร้ายแล้วมันเขาใส่ตะเวนเด้
เออ
ใส่คำจากใส่น้อยเดียว
ในนั่นบ่
เอาไว้
อืม
ไปเสียบเอาไว้
ปลาแดกตัวนี้บ่ได้กินบ่มันขมบ่
มันขมแห้ง
ก็เลยแพงไว้แต่ใส่ตุ้มกุ้ง
เออ
สูตรนั่งใส่ตุ้มกุ้งกับแบบพี่น้องก็เลิศเลอมากพี่น้อง เซ็กซี่เลยนะ
บ็อกเซอร์กับ ตัวเอง
อันนี้เป็นผู้เอาลูกเนาะพี่น้อง ยืนดีๆใจ อ่ะยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บ็อกเซอร์ตัวเองซื้อของผู้ชายมาใส่เนาะ
โอ้ย เห็นได้ก็เห็นถูกคำเอ้ย อย่างนั้นโน่มึงตั้งบนออกบนาวเนาะโน่เนาะ อยู่ไม่ใช่กระมวนได้พี่น้อง เออพ่ออะไรสำนัน
สิม่วนจังได๋วะ
บ่ บ่ม่วนบ่
ระแวงบ่ได้เลยกลัว
ระแวงยังอะนะ
กลัว
กลัว ตัวเองกลัว นางค้ำอยู่อย่างหวาดระแวง
ลูกก็ว่า ผู้นั้นผู้นี้ลูกก็ว่า
โตโน่นะ เห็นผู้นั้นผู้นี้
หวาดระแวงเนาะ กลัวได้
แต่ยังหน่อยพอเห็นอย่างเห็นคนอย่าง
เจ้าหน่อยบ่ว่าสิกับคำจังหน่อยให้แม่ย่างมาขอกินน้ำเย็นว้ายอย่าว่า กลัวนะ
เราก็เป็นห่วงร้านแล้วอยู่พี่น้องแต่ว่าเราเอาร้านเราบ่เป็นน่ะนะโอ้ลงกับนางใจตู้กุ้งสูตรของนางดอกอันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่นั่นนั่นบ่
ไว้นั่นแหละบ่ได้เจ้าพยายามเอา
เออ ใส่ห่างกันซำได้นะ หวายชิ้นคำก็มันสิตายเห็นยัง มันมีอันน้ำออกน้ำเข่าอยู่แต่ว่า
เออซี่ว่าอยู่
เออ มันสิเป็นหยัง
ในพวกคนอยู่แล้ว
อืม โอ้นางหุ่นดีได้พี่น้องเซ็กซี่ขนาดมา อยู่อย่างหวาดระแวงนางบอกพอไม่ใช่กองพรแม่เธออยู่ในสาย
ดูต้องไปแต่การถึงมาตั้งแต่
เด้พี่น้องกองพรแม่เพิ่นกันในหลุมพรางนี่แหละเพิ่นย่านพี่น้องขำมาโตโน่ก็จะไหนพอว่าเห็นยังก็
ดูได้หางมาก
จะไหนผู้ใดมาขอกินน้ำเย็นบ่ <laughs> ขึ้นมาไหมโน่ โอ้ย ใจเอวคนเอาอย่าเห็ดนะนั่น
ตั้งแต่เขาก็ใส่ตะเวนตั้งแต่เขาก็ใส่สัก
อืม
ใส่แล้วไปทางลุ่มหนึ่งก็คือใส่ขาใช่ไหม
มา เอาเอามันลุบแล้วสิจืออะนะ
แน่ว่ะ จืดแล้ว จืดแล้ว
ลุบกระจือบ่
จืด
อะไรติ
จืดอะไรนะนี่ ไม่ว่า
โธ่มันบ่เห็นหุ่งมันบ่เห็นตอไม้กระจือติ เคยใส่รูปอยู่ติ
เฮ้ย
หัก
ใส่จนรีบไหม
หักจือแม่นบ่ ย่านบักโน่เห็นแต่ขี้ง่วนอยู่เด้อวยไปลบหลัง มีกุ้งมีซิวลายด้วยน้องนี่นะน้องนั่นนี่นะ
น้องนี่ เสียมาลง
อืม ตกน้ำตายเลยกับรถมันวะ
ไม่ฮักแล้ว
<laughs>
ไม่ฮักแล้ว เดี๋ยวข้างในแล้วไม่ฮัก ก็แดกเอาเบิดแล้วป่ะ
มันได้สิขาวว่าปลาแดกไปเบิดเลย มันได้สิมากินได้ว่าปลาแดกนี้เบิดเลย เสียบได้อยู่บ่ฮะ ในน้ำก็ยังเป็นพลานหินเฉย
เสียบได้อยู่
หนาวอยู่บ่
ไห
เจ้าแหละ
หนาว หนาวก็ลงแล้วเนาะ
นั่งก็บ่ได้บ่ได้เป็นคนขี้ลายขี้เหร่นะพี่น้องเอ้ยแข้งขานั่งก็งามจ้ะ
หลายแหละ จะมีกี่หลายมากเลย
เฮ้อบ่ขี้ได้แล้วซะนี่คุณห้อยแบบอ่ะยืนตรงๆยืนตรงๆดู
ฮะ วงเปื่อน
เอออะเซ็กซี่เออ บ่ขี้ลายซำนี่
ฮะ
บ่ขี้ลายหุ่นห้อยกับพ่อเบิ่งพ่อแย่ง
พอเนาะ
ขึ้นมาเอ้ยบักโน่มาเดี๋ยวนี้
มาไปตัวโน้ หนาวเลยซุปเลย ให้มัน ผมดูหัวใจปะ
แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะให้กระดูกเขานะ อืม ขึ้นมาโน่ขึ้นมาปิงสิจับโน่
เติมห้างอยู่วางแล้ว
โหอยู่ก็กระปุกปลาแดกก่อน หมูตัวพูดแต่เพบอยู่บ่
เอาแต่สิเฮ็ดเอาแต่สิเฮ็ดกับมีหาย มีหายมีห้อง มีหายมีห้องห้องห้อง อืมเอาแต่สิเฮ็ดเอาแต่สิเฮ็ดน้อยๆนี่เอาแต่สิเฮ็ดน้อยๆนี่
หายทั้งกระปุกเลยเธอว่ะ
ไผ มาลองมืออื่นเศร้าพี่น้องมานั่งสิได้อยู่บ่ สิได้พ่อป่นพ่อแจวอยู่บ่
ใส่เพิ่มอยู่ได้
บ่
ใส่
เอ้ยจะ
มันสิบเช้าอันพวกนั้น
โห
นี่ตัวไผ่
อะไรดิสิใช้จนเบิดหน้า อ้อมน้องผู้บ่
สิบสิบหาอันบ่หอมหอน
โอ้ ปะ คำเอ้ยเกือบเปิดบ่ล่ะ อาบน้ำมันเลยเลยบักโน่แล้วมันคำแล้วมันสิหนาว
นี่ไง นี่ไง
อย่าเฮ็ดคนสิล่ม แบกด้วยใส่บาด้วยค่ะ ฮะ ห้ากะสิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยคำมืดตื่นตาเลย เมื่ออาบน้ำ
อาบน้ำไม่ได้
เมื่ออาบน้ำให้อีร้อยหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย มันค่ำเลยเนาะไปซักยามื้อนี้ซักยาวัคซีนอุ้ยหายพี่น้องเอ้ยยายเงิงกินน้ำตาคุน้ำ ยายเงิงกินหายน้ำมันหายน้ำลาน มันหายสิว่าเอาบ่
ก็ไปคือว่าบ่ได้ยินเสียง
จะได้ฮะอุ้ยหายจนบัดหายจนบัด ตายแล้ววะ
แล้วคือจะมั่วที่เจ้าอยู่ได้อยู่แล้วเนาะ
เออ หายจนบัดหายจนหม้อย
ปีนปีนนี่ปีนขึ้นปีนขึ้น
เออน่ะสิทางมันนะเห็นบ่ปูดนะ
ครับครับแขนเอา แขน เอาไปไปบ้านนี่ ไปไปเด้อ ดูเด้อไปเด้อ ไปน้ำเด้อไปผูไปน้ำเด้อ
อุ้ยเซ็กซี่ขนาด บ่หนาวบ่วะนี่
อาบน้ำไม่ลูกแกเสือแค่เงาเปียก
เอออาให้โลดอาให้บ่ทุกคนนะ ฮะ เดินทางกับเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย แม่ลูกอ่อนไปใช้กะ วงหนาพะวงลัง
บ้าน
อืมผักขะแยงตายไปแล้วห้องดีเก็บอยู่นี่มาให้คุณแม่เอาห่อยปีนี้บ่ได้ผักขะแยงเลย อลีเอ้ยผักขะแยงฮะบ่มีใส่แกงหน่อไม้แล้วยามแลง อย่าดอก ข้อยก็บ่ได้กินเพราะปานใดปีนี้ พอแหละอีร้อยออกแต่นมพอแหละ ว่าสิให้เพิ่นกินนมฮอด บ่สี่เดือนก็ว่าสิให้ฮอดหกเดือนพี่น้องเอ้ยแล้วจั่งเซาออกเพิ่นกินนมผงเอาบัดนี้ เอาออกแต่นมแม่หั้นนะพี่น้องเพราะว่า แม่อาเต้ฮอดสี่เดือนบ่เฮ้ย
หกเดือน
หกเดือน
สามเดือนหกเดือน เดือน
อืมเฮาก็เอาออกล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นกินนมผงเอา นมผงก็เฮาเราว่าเลือกเอาแบบที่ถือให้กิน ดูแลว่ากินผัดถ่ายบ่ออก เฮาก็สิเปลี่ยนเป็นอัน เล็กตัวเย็นแต่ว่าเจ้าของไทยเนาะพี่น้อง มีเล็กตัวหยอกเล็กเล็กเล็กตัวเย็นนำ ฟังเบิ่งหั้นแหละ
ตามสถานการณ์
ฟังเบิ่งสถานการณ์พี่น้องเอ้ย ตามแต่สถานการณ์ อ่ะพอกันคลิปหน้าสบายดี